ยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการมานาประจำวันพอดแคสต์ดิฉันจุฑามาศชัยขวัญงามค่ะ
ชยานิชยุติค่ะ ปีนี้มานาประจำวันพอดแคสต์มาในหัวข้อ Bible Knowledge รายการที่จะทำให้คุณผู้ฟังเข้าใจพระคัมภีร์ไบเบิลง่ายยิ่งขึ้น จากศาสนาจารย์และผู้เชี่ยวชาญด้านพระคัมภีร์ที่จะมาแบ่งปันในความรู้ความเข้าใจในการศึกษาพระคัมภีร์
ร่วมศึกษาพระคัมภีร์ไปพร้อมๆกันกับเรามานาประจำวันนะคะ
คุณผู้ฟังคะในวันนี้เราจะกลับมาศึกษาพระธรรมในหมวดหมู่จดหมายฝากอาจารย์เปาโลกันนะคะ หลังจากที่ศึกษาพระธรรมโรม 1 และ 2 โครินธ์ กาลาเทีย และเอเฟซัสกันไปแล้ว ในวันนี้เราจะมาศึกษาพระธรรมที่ชื่อว่า
พระธรรมฟิลิปปี
และผู้ที่จะมาให้ความรู้กับเราในวันนี้ก็คืออาจารย์ประวิทย์ ศรีวิไลฤทธิ์นะคะ สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับทุกท่านที่รับฟังมานาประจำวันพอดแคสต์นะครับ ซึ่งเรายังคงอยู่ในซีรีส์จดหมายฝากของเปาโลครับ โดยจดหมายฉบับนี้เป็นจดหมายฉบับที่6นะครับ ซึ่งเปาโลเองเนี่ยได้เขียนจดหมาย แล้วก็มีการพ่วงชื่อของทิโมธีที่จะมีส่วนร่วมในการเสริมสร้างคริสตจักร และรายงานความเป็นไปของท่านไว้ด้วยนะครับ ซึ่ง ถูกจำจองไว้ที่ ในเรือนจำที่กรุงโรมนะครับ นี่นับเป็นจดหมายที่ออกจากคุกเช่นเดียวกับเอเฟซัสใน โคโลสีหรือฟิลิโมนก็ตามนะครับ นี่เป็นที่คาดการณ์กันว่าจดหมายฉบับนี้น่าถูกเขียนในช่วงระยะเวลาประมาณคริสตศักราช 61 นะครับ โดยท่านได้จ่าหน้าถึงผู้รับครั้งนี้พิเศษใส่ใจเฉพาะเจาะจงเลย คือเขียนถึงบรรดาผู้เชื่อ และบรรดาผู้ปกครองและมัคคายกที่เมืองฟิลิปปี นี่เป็นคริสตจักรเดียวเท่านั้นครับที่ มีการส่วนสนับสนุนทางด้านการเงินในภารกิจของท่าน ท่านได้รับการสนับสนุนนี้ตั้งแต่การเข้าไปประกาศนะครับ โดยการเดินทางเข้าไปประกาศในการเดินทางเที่ยวที่2นะครับ ในพระธรรมกิจการบทที่ 16 ข้อ 11 ถึง 40 และโดยการสนับสนุนนะครับจากนางลิเดีย ซึ่งถือว่าเป็นผู้เชื่อคนแรกเลยจากการประกาศของเปาโลนะครับในทวีปยุโรป และทำให้เกิดคริสตจักรแห่งแรกขึ้นในยุโรปนะครับ ตามการเปิดเผย โดยนิมิตนะครับ โดยพระวิญญาณบริสุทธิ์ให้ไปประกาศอย่างแคว้นมาซิโดเนีย แม้จะมีการข่มเหงมากมายที่นั่นก็ตามนะครับ แต่ด้วยใจที่ชื่นชมยินดีเปาโลศิลาจึงร้องเพลงสรรเสริญพระเจ้าในคุก จนลากคุกสั่นสะเทือน ประตูคุกเปิดหมดนะครับ เครื่องจำจองหลุดหมด ทำให้นายคุกและก็ครอบครัวก็ได้มาเชื่อวางใจในพระเยซู นี่เป็นจดหมายครับ แห่งการ ชื่นชมยินดีจริงๆนะครับ โดยไม่ขึ้นอยู่กับว่าสถานการณ์รอบข้างจะเป็นยังไงก็ตาม ไม่มีคำตำหนิครับจดหมายฉบับนี้ แสดงถึงการขอบคุณพระเจ้านะครับสำหรับความรัก และการสนับสนุนทางด้านการเงินและวัตถุสิ่งของมากมาย จากพี่น้องชาวฟิลิปปีที่ ฝากมากับเอปาโฟดิทัสนะครับ ซึ่งเป็นสมาชิกของคริสตจักรฟิลิปปีเองนะครับ จากเนื้อหาในพระคัมภีร์นะครับเราจะเห็นบรรยากาศครับที่เปาโลเองเนี่ยมีความชื่นชมยินดีมากที่จะเขียนจดหมายฉบับนี้ ถึงผู้เชื่อในฟิลิปปีครับ ที่มีความสัมพันธ์พิเศษ ยิ่งนะครับกับเปาโล ดังนั้นท่านจึงเขียนถึงผู้เชื่อที่นี่เป็นการส่วนตัว แสดงความผูกพันรักใคร่นะครับ พวกเขานำความชื่นชมยินดีอย่างใหญ่หลวงมาให้ท่าน ท่านเรียกพวกเขาว่าผู้เป็นที่รัก เป็นที่ปรารถนาอย่างยิ่งเป็นที่ยินดีเป็นมงกุฎของข้าพเจ้าในบทที่4ข้อ1ท่านจึงอยากหนุนใจพวกเขาชื่นชมยินดีในพระเจ้าซึ่งเป็นแหล่งแห่งความยินดีที่แท้จริงภายใน ไม่ใช่มาจากความสุขครับที่เกิดจากสภาวะภายนอกได้ของนี้มาก็เลยชื่นชมยินดี ไม่มีของนี้ก็เลยไม่มีความสุขไม่ใช่อันนี้เป็นความชื่นชมยินดีความสุขภายนอก แต่ด้วยความห่วงใยครับต่อพี่น้องฟิลิปปีครับ ความชื่นชมยินดีในพวกเขาอาจจะขาดหายไปเมื่อได้ทราบข่าวว่าสีบานมิชลีของพวกเขาติดคุก และยังมีความขัดแย้งภายในคริสตจักรระหว่างผู้นำสองท่านนะ คือนางยูโอเดียและนางซินทิเคซ้ำแต่นั้นจากเบื้องหลังที่กล่าวมานะครับทำให้เราเห็นหัวข้อเรื่องความชื่นชมยินดีเป็นสิ่งที่เปาโลเน้นมากในพระธรรมเล่มนี้ โดยมีการใช้คำว่าชื่นชมยินดีถึง16ครั้ง ตลอดพระธรรมเล่มนี้ ซึ่งได้กำหนดเป็นโครงสร้างของจดหมายไว้ดังต่อไปนี้นะครับ ส่วนที่แรกก็คือความชื่นชมยินดีในความทุกข์ยาก เปาโลเริ่มต้นจดหมายด้วยความชื่นชมนะ การมีส่วนร่วมในข่าวประเสริฐของ พวกเขานะครับพวกชาวฟิลิปปีเสมอๆเลย ในการสนับสนุนท่าน จนท่านเนี่ย มั่นใจว่าชีวิตของพวกเขาเนี่ยจะได้รับการปกป้องคุ้มครองจนถึงวันแห่งองค์พระผู้เป็นเจ้า สิ่งสองครับก็คือเปาโลเองรู้ดีว่ามีบางคนกำลังเทศนา เพราะว่าเขาต้องการจะเบ่งทัพเปาโลนะฮะและยกย่องตัวเองเหนือท่าน คนกลุ่มนี้เห็นเปาโลติดคุกแล้วยินดีแน่เพราะเขารู้สึกว่านี่เป็นโอกาสที่เขาจะได้ เปรียบในการแข่งสร้างยอดในการประกาศ เขาต้องชนะ นะเขาต้องเห็นเปาโลแพ้นะครับ เขาอยากเกิดผลมากกว่า แต่เปาโลมีท่าทีตอบสนองต่อคนกลุ่มนี้อย่างน่าสนใจครับ ถ้าคุณได้ประกาศข่าวประเสริฐที่แท้จริง ผมไม่สนว่าคุณจะประกาศด้วยท่าทีแบบไหน ถ้าแรงจูงใจของคุณแย่พระเจ้าก็จะจัดการคุณ แต่อย่างน้อยข่าวประเสริฐก็ถูกประกาศ ดังนั้นการติดคุก ถ้าการติดคุกไม่สามารถหยุดข่าวประเสริฐได้ แรงจูงใจหรือท่าทีที่ผิดก็ไม่สามารถหยุดข่าวประเสริฐได้เช่นกัน งานของพระองค์ก็ดำเนินต่อไปครับนั่นทำให้เปาโลยินดี เปาโลจึงสรุปครับในช่วงแรกไม่ว่าจะเป็นความทุกข์ยากความตายการมีชีวิตอยู่ท่านก็จะอยู่เพื่อพระคริสต์ เพื่อข่าวประเสริฐของพระองค์ไม่ใช่แค่เพื่อเชื่อเฉยๆนะแต่จะมีส่วนร่วมในความทุกข์ยากด้วยความชื่นชมยินดี ส่วนที่สองครับก็คือการชื่นชมยินดีในการรับใช้ เมื่อต้องพบผ่านกับความทุกข์ยากลำบากในการดำเนินชีวิตเพื่อข่าวประเสริฐแล้ว สามารถยังมีบรรยากาศในการขัดแย้งในคริสตจักรอีกนะเปาโลจึงหนุนใจพวกเขาปรองดองกัน ให้เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันเพื่อข่าวประเสริฐนั้น ด้วยความถ่อมใจเห็นแก่ผู้อื่น ซึ่งท่านได้นำเอาแบบอย่างของบุคคลที่ดำเนินเพื่อเห็นแก่ผู้อื่นดังต่อไปนี้ครับ บุคคลแรกคือพระเยซูเองนะท่านยกพระเยซูเป็นบุคคลผู้ที่ถ่อมใจยอมสละความเป็นพระเจ้าของพระองค์ รับสภาพทาสถือกำเนิดเป็นมนุษย์นะฮะยอมเชื่อฟังจนถึงความมรณาที่กางเขนนะ และพระเจ้าทรงยกพระองค์ขึ้นอย่างสูงเหนือนามทั้งหมด นี่จึงกลายเป็นศาสนศาสตร์ที่เรื่องราวของพระเยซูคริสต์ที่น่าสนใจมากตอนหนึ่งในพระคัมภีร์ ซึ่งบ่งบอกถึงความเป็นพระเจ้าและความเป็นมนุษย์ 100% นะครับ อันนี้คือบทที่2ข้อ5ถึงข้อ10ท่านยกตัวอย่างที่2ครับคือตัวท่านเองนะครับ และการทุ่มเทชีวิตที่เป็นแบบอย่างให้กับพี่น้อง ในเมืองเอเฟซัสในเมืองฟิลิปปีขออภัย ท่านได้เปรียบตัวเองเหมือนดังเครื่องดื่มบูชาครับนี่คือกระบวนการสุดท้ายครับ ในการถวายนะครับเขาจะราดเหล้าองุ่นหรือวางเหล้าองุ่นนะครับประมาณ1ลิตรนะ ไว้ บน หรือวางไว้ที่ข้างเครื่องบูชานะครับซึ่งหมายถึงว่าตลอดทั้งชีวิต หมดทั้งชีวิตท่านจะทุ่มเทเพื่อพวกเขา แม้ว่าท่านจะติดคุกอยู่ท่านก็พร้อมที่จะเขียนจดหมายออกมาเพื่อหนุนใจพวกเขา นะในข้อ12ถึงข้อ18บทที่2ที่3ครับ ท่านได้ยกย่องเพื่อนร่วมงาน2คนของท่านเป็นแบบอย่างการรับใช้ทุ่มเทชีวิตมากคือทิโมธี ที่มีแบบอย่างเดียวกันเพื่อเห็นประโยชน์ ของผู้อื่น โดยไม่สนใจความต้องการตัวเองนะฮะหรือแม้แต่เอปาโฟริทัสที่เกือบจะสละชีวิตของตน เพราะความเจ็บปวดเพื่อภารกิจที่คริสตจักรส่งเขาไปปฏิบัติเปาโลในข้อ19ถึงข้อ30นี่คือ3อย่างครับ ที่เปาโลได้ยกมาเพื่อบรรยายถึงแบบอย่างที่เราควรดำเนินชีวิตติดตามพระองค์ ในการที่จะเองจะชื่นชมดีในการรับใช้ ส่วนที่3ครับก็คือเปาโลชื่นชมดีในความเชื่อ ในการสามัคคีธรรม หลังจากที่เปาโลได้ให้แบบอย่าง3แบบอย่างเรียบร้อยนะครับ ท่านก็มาถึงส่วนสุดท้ายของจดหมายแล้ว คือเป็นการหนุนใจให้ผู้ชื่นชมยินดีในองค์พระเจ้า โดยนำมาเปรียบเทียบกับบุคคลที่ชื่นชมยินดีกับโลกใบนี้สนใจอยู่กับเนื้อหนังนะฮะหรือทำตามกฎบัญญัติอย่างเคร่งครัดแบบฟาริสีจนทำให้ปฏิเสธพระเยซูองค์ผู้ช่วยรอด ซึ่งเปาโลเองก็เคยเป็นเช่นนั้นมาก่อนนะไม่ได้บอกไม่เคยเป็นท่านจึงเข้าใจดีท่านจึงชี้เห็นว่าแหล่งแห่งความชื่นชมยินดีชีวิตของท่านได้เปลี่ยนจากการชื่นชมความชอบธรรมที่ได้มาจากการรักษาตามกฎบัญญัติ ถ้าเป็นยิวนะรักษากฎบัญญัติเท่ มาเป็นการเชื่อวางใจในพระเยซู มีความปรารถนามากอย่างยิ่งที่จะได้รู้จักพระองค์ มีการสามัคคีธรรมกับฤทธิเดช และ มีความ ปรารถนาจะร่วมทุกข์ร่วมสุข อย่างพระองค์จนเป็นเหมือนพระองค์ด้วย อันนี้คือสิ่งที่ท่าน ที่พระเจ้าได้ทรงเรียกให้ท่านเป็นใครในพระเยซูคริสต์ เรียกปรารถนาจะเป็นเหมือนพระองค์ อยากรู้จักอยากเป็นเหมือนอยากใกล้ชิด อยากตายอยากเป็นขึ้นมาจากความตายเหมือนอย่างพระเยซู และสุดท้ายครับเปาโลเองได้เขียนถึงความชื่นชมยินดีในการให้และรางวัล เมื่อบ่งบอกถึงการทรงเรียกให้เป็นเหมือนพระกายอันทรงพระสิริของพระองค์ ท่านก็ชวนครับ ให้คู่ขัดแย้งระหว่างนางยูโอเดียกับนางสินทิเคมาคืนดีกันร่วมกันในการผสม โดยย้ำสองครั้งว่าจงชื่นชมดีในองค์ผู้เป็นเจ้า เพราะการจดจ่ออยู่กับพระองค์ที่กำลังเสด็จมาจะขับไล่ความกังวลกระวายออกไปไม่ต้องตกอยู่ในความสงสารตัวเอง แล้วสันติสุขของพระเยซูคริสต์จะเข้ามาแทนที่ และมีความพึงพอใจในทุกสถานภาพของชีวิต ไม่ว่าจะมีกินหรืออดอยาก เพราะอะไรครับเพราะความยินดีในพระเจ้าจะเป็นกำลังให้กับเรา ในเนหะมียบทที่8ข้อ10พูดอย่างนี้ อย่างไรก็ตามครับ ไม่ว่าเปาโลจะมีความชื่นชมยินดีและพึงพอใจกับทุกสถานภาพของชีวิตเปาโลเองก็ยังมีความชื่นชมยินดี ที่พวกเขาระลึกถึงและเป็นห่วงต่อท่าน โดยการถวายสิ่งของหรือมีส่วนในการรายรับรายจ่ายในการประกาศของท่าน ท่านได้ยอมรับการช่วยเหลือจากพี่น้องชาวฟิลิปปีด้วยเห็นแก่พวกเขาจะได้รับบำเหน็จเพราะการให้ ด้วยใจกว้างขวางของพวกเขา นำความชื่นชมยินดี ในชีวิตของการให้ของพวกเขาและบำเหน็จรางวัลที่พวกเขาจะได้รับ หลังจากที่เราได้พิจารณาถึงความชื่นชมยินดีจดหมายฉบับนี้แล้วนะฮะ เราต้องหันกลับมาถามตัวเองว่าวันนี้แหล่งแห่งความชื่นชมยินดีของเรานั้นอยู่ที่ไหน ใช่ที่องค์พระเจ้าหรือไม่ หรือเป็นสิ่งที่เราภาคภูมิใจ ที่เราได้ทำสำเร็จหรือเป็นประเพณีที่เราได้รักษาไว้ หรือบางสิ่งที่ยึดกุมเราไว้ไม่ว่าจะเป็นตัวเองความต้องการของเราที่เราพยายามกอดไม่ยอมปล่อย ทำให้เราคิดถึงคำว่า ทำให้เราคิดถึงคำกล่าวของจิมเอเลียตกับเพื่อนมิชชันนารีอีก4คนที่ได้พลีชีพที่เอกวาดอร์โดยการ ฆ่าของเผ่าอินเดียนแดงท้องถิ่น ท่านได้กล่าวไว้ว่า ไม่เป็นการโง่หรอกสำหรับคนที่สละสิ่งที่เราไม่สามารถเก็บไว้ได้ เพื่อจะได้สิ่งที่เราจะไม่มีวันสูญเสียไป นะครับไม่โง่หรอกนะพี่น้องนะ ให้ ในสิ่งที่เราไม่สามารถเก็บไว้ได้เพื่อจะได้ในสิ่งที่มันเสีย กว่าสรรเสริญพระเจ้า งั้นให้เรายอมสละความปรารถนาของเราไว้กับพระองค์ครับ ให้พระองค์ประทานสิ่งที่ดียิ่งกว่าคือชีวิตอันเต็มด้วยสง่าราศีในบ้านอนิรันดร์บนสวรรค์แก่เรา เป้าหมายสูงสุดครับ คือการมี ที่มีให้พระเจ้าเป็นสุดยอดปรารถนาของหัวใจของเรา จนเราไม่ต้องการสิ่งหนึ่งสิ่งใดอีกเลย ดังนั้นครับสิ่งที่อยู่ในหัวใจของเปาโลที่ต้องการนำเสนอความจริงเรื่องพระเยซูคริสต์หรือพระเมสสิยศาสตร์นะครับ ฟิลิปปีเป็นพระธรรมเล่มหนึ่งที่ช่วยเราเห็นความจริง หรือศาสนศาสตร์เรื่องพระเยซูคริสต์ ซึ่งคำว่าศาสนศาสตร์คือความจริงของพระเจ้า มีผลต่อแนวคิดและการปฏิบัติ เปาโลเอ่ยถึงพระนามของพระเยซูคริสต์ถึง40ครั้งในเล่มนี้ พระนามนี้ส่งผลกระทบทุกด้านของชีวิต โดยที่เราสามารถพิจารณาได้จากเนื้อหาของพระธรรมเล่มนี้ครับ การมีชีวิตอยู่ก็เพื่อพระคริสต์ตายก็ได้กำไรบทที่1ข้อ21สิ่งนี้บ่งบอกเป้าหมายชีวิตและเป็นแนวทางที่ทำให้เราดำเนินชีวิตโดยดำเนินชีวิตให้สมกับข่าวประเสริฐของพระคริสต์ในบทที่1ข้อ27มาถึงบทสำคัญที่บทที่2นะครับเป็นหัวใจสำคัญของศาสนศาสตร์เรื่องพระเยซูคริสต์เลยเปาโลยกเรื่องราวเช่นนี้มาแบ่งปันเพื่อจะมีส่วนแก้ปัญหาเรื่องความไม่ปรองดองระหว่างนางยูโอเดียนางซินติเค โดยนำเสนอท่าทีการใช้ชีวิตตามแบบอย่างของพระเยซูคริสต์คือการสละตัวตนเพื่อผลประโยชน์ของคนอื่นมากกว่าตัวเอง และเชื่อฟังพระบิดา มงกุฎหนามต้องมาก่อนมงกุฎงาม cross before crown นะ ไม้กางเขนที่ไร้เกียรติ ย่อมมาก่อน มงกุฎที่รับการยกย่องนะ ในเมื่อต้องเผชิญความทุกข์ยากครับ โดยท่าทีแห่งความชื่นชมดีในพระองค์เพราะพระองค์ทรงเป็นแหล่งความชื่นชมดีไม่ใช่เพราะความชอบธรรมของเราเองแต่เป็นการรู้จักพระองค์และมีประสบการณ์ร่วมกับพระองค์ด้วยความตั้งใจที่แสวงหาพระองค์รอคอยจะพบพระองค์ ไม่ใช่ภาพปลายทางที่บนสวรรค์เท่านั้นและยิ่งกว่าความชื่นชมยินดี ไม่ใช่เพียงแค่การสื่อสารฝ่ายวิญญาณเท่านั้นความชื่นชมยินดีในพระคริสต์ยังส่งผลต่อความสัมพันธ์กับผู้อื่น แม้ว่าบรรยากาศความสัมพันธ์จะดีไม่ดีสถานการณ์ที่ยากลำบากหรืออุดมสมบูรณ์ดังนั้นความชื่นชมยินดีที่อยู่ภายในไม่ได้ขึ้นอยู่สถานการณ์กดดันภายนอก แต่เป็นความยินดีในหัวใจเพราะพระองค์เป็นเหมือนเดิม วันนี้วันนี้วันนี้เสมอไป ดังนั้นพระคริสต์จึงเป็นความยินดีในหัวใจของเราเสมอครับ พระองค์จึงเป็นทุกสิ่งที่เราต้องการ เป็นความพึงพอใจเป็นความชื่นชมยินดีที่เต็มล้น ในหัวใจ ดังนั้นเราจึงไม่หวั่นไหวต่อความทุกข์ยากรอบตัวเราเพราะเรามีพระองค์ประทับอยู่ในหัวใจของเรา ทำให้เราสามารถผจญทุกสิ่งได้ โดยพระองค์ผู้เสริมกำลังของเรา โดยกำลังของเราคือความชื่นชมยินดีในพระเจ้าของเรา
สำหรับวันนี้เราต้องขอขอบคุณอาจารย์ประวิทย์ ศรีวิไลฤทธิ์สำหรับสาระและความรู้ สำหรับสัปดาห์หน้าเรายังคงอยู่กับอาจารย์ประวิทย์เช่นเคย และจะมาศึกษาพระธรรมโคโลสีร่วมกันค่ะ คุณผู้ฟังอย่าลืมติดตามฟังกันนะคะ
คุณผู้ฟังสามารถอ่านและศึกษาพระคัมภีร์ไปด้วยกันได้ง่ายๆ โดยอ่านตามแผนการอ่านที่อยู่ในหนังสือมานาประจำวัน และติดตามฟังมานาประจำวันพอดแคสต์ได้ทาง Facebook และ YouTube มานาประจำวัน
สำหรับวันนี้เราสองคนขอลาไปก่อน พบกันใหม่สัปดาห์หน้า พระเจ้าอวยพรค่ะ